สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน มื้อนี้คลิปนี้แอนก็จะเฮ็ดเป็นคลิปของเห็ดเท้าแพะหรือว่าเห็ดลิ้นหมามาฝากพี่น้อง ลักษณะของเขาก็สิเป็นจั่งซี้จ้า เห็ดชนิดนี้สามารถกินดิบได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ในหนังสืออะเขาบอกว่าให้เก็บดอกที่กำลังอ่อนยังอ่อนอยู่อะกินได้จ้าพี่น้อง ดอกนี่ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เห็ดเติดเลิดอยู่ เนี่ยจ้า ดอกรุ่นส่ำนี้จ้า กำลังเป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับเฮานี่ก็คืออย่างว่าจ้ะ ฝรั่งเพิ่นบ่ค่อยมักกินอะไรที่แบบมันมีรสสัมผัสในความแบบหยาบๆจั่งซี้แหมจ้ะ แต่สำหรับคนไทยเนาะจ้ะเนาะ บางคนอย่างเช่นแอนนี่ก็จะชอบแบบกินอะไรที่แบบหนึบๆ กัดยากๆแหน่จั่งซี้นะ มันแซ่บแหมพี่น้อง มันได้อรรถรสในการกินเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เก็บ โอ้ย ออกเต็มป่าเลยพี่น้อง เต็มป่าไปหมดเลยจ้ะ ฝรั่งเพิ่นบ่ค่อยแตะดอกจ้ะ นอกจากจะ แต่บางเทื่อก็เห็นอันเพิ่นตัดขาถิ่มไว้อยู่เด้จ้ะ เพิ่นก็จะเลือกเอาอันน้อยๆแหมจ้ะ ดอกน้อยๆ ดอกกำลังอันละอ่อนจั่งซี้นะจ้ะ ไปกิน แต่สำหรับไทยจ๋า สำหรับแอนนี่ก็คือดอกใหญ่ ถ้าว่าแก่เกินจั่งซี้ก็เอาไปเลยจ้ะ เพราะว่าดอกยิ่งใหญ่ เนื้อเขาก็ยิ่งหนาแหมจ้ะ เนื้อของเห็ดน่ะจะหนา มันสิได้แบบรสสัมผัสของเห็ดมากกว่าจ้ะ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ถ้าเป็นอย่างอื่น ผู้อื่นก็ว่าก็สิว่ากินบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็จะมี ปีนี้จะเป็นปีอะไรที่แบบดีมากเลยจ้ะ ได้คำแนะนำจากพี่ๆ คนไทยในสโลวีเนียแหมจ้ะ เพิ่นอยู่ เพิ่นแนะนำมา ที่นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการเฮาเอาไปเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะของเห็ดนี่ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ แอนก็ว่าคือเท้าแพะอยู่เด้พี่น้องเนาะ เท้าแพะอยู่แหม ก็ใช้แบบมีดที่แบบเพิ่นกินนำสเต็กนี่ล่ะจ้ะ ที่มีคมมีดแหน่จั่งซี้นะจ้ะ น้อยๆจั่งซี้ก็ขูดๆเอาพี่น้อง ค่อยๆขูดเขาออกไป ขูดหลายก็สิเข้าเนื้อพี่น้อง ขูดเอาส่วนที่ดำออกนี่จ้ะ ขูดง่ายอยู่เด้จ้ะ แต่ก็ระวังจะเข้าเนื้อคักไปพี่น้อง เฮาก็ขูดๆๆ ถูมือ อันเฮ็ดมือเบาๆ ถูๆๆๆไปนี่ล่ะจ้ะ ออกง่ายอยู่จ้ะ ดอกน้อยๆ เนื้อก็บ่หนาปานใดดอกพี่น้อง แอนมาเบิ่งแล้วแต่ปีหน้านี่สิเก็บมาใหม่จ้ะ ดอกใดดอกใหญ่ๆจั่งซี้สิผ่าเบิ่ง ถ้าตรงใดเนื้อใหญ่ๆจั่งซี้ แอนก็ยังสิเก็บมา ทีนี้ก็มาทำความสะอาดตรงใต้ท้องพี่น้อง เขาจะคล้ายเป็นใต้ท้องเขาจะออกคล้ายๆแบบเนี่ยจ้ะ คล้ายๆรังผึ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆขูดออก ขูดออกง่ายจ้ะ ทำความสะอาดออกง่ายๆ รสสัมผัสนี่ ส่วนมากที่เพิ่นกินมา เพิ่นเว้ามาเนาะจ้ะ ก็สิคล้ายๆปลาหมึกแหมพี่น้อง แต่ก็บ่ถึงแบบว่ากรึบกรับคือปลาหมึกเด้จ้ะ เขาสิบ่มีรสสัมผัสแบบเวาๆ คือยังแบบบอกบ่ถูกนะ สิว่าจั่งใด ออกกึ่งไปคล้ายๆปลาหมึกพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ รอบนี้แอนก็จะเอาไปลวก ลวกน้ำร้อนพี่น้อง ที่จริงก็กินดิบได้เด้อจ้ะ แต่ว่าผ่านน้ำร้อนน่ะจะปลอดภัยกว่าจ้ะ แอนก็เลยเลือกที่จะเอาลวก แล้วก็เอาไปลวก แล้วก็เฮ็ดเป็นน้ำจิ้มสามรสกินจ้ะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆนี่ อุ้ย หนาๆพี่น้อง ก็ขูดออกเขาก็บ่ได้เฒ่าคักเด้พี่น้อง ขนาดนี้แอนก็จะหั่นแบบประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บางไปหลายก็สิกินก็สิบ่รู้รสชาติจั่งซี้นะ บ่ได้รสสัมผัสของเห็ดแหมพี่น้อง ล้างออกแล้วก็เนื้อขาวจั๊วะเด้พี่น้อง ลอกออก เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องเนาะ เป็นเอาไปลวกใส่ยำนี่เนาะ แต่ว่ารอบนี้แอนน่ะจะทำกินกับน้ำจิ้มพี่น้อง อยากลองเบิ่ง มีพี่คนอันไทยในสโลเวเนียนี่แหละ กับน้องที่เพิ่นไปเก็บ เพิ่นก็ลองกินใส่อันต้มมาม่าล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่จ้ะ รสสัมผัสจะกรุบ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 จักหน่อย เก็บมาก็หลายพี่น้อง เก็บหลายหลาย เก็บมาบ่หวาดบ่ไหว ก็เลยว่า โอ้ บ่เป็นหยังดอก เก็บมาเอามาพอมากินซื่อๆจั่งซี้นะจ้ะ ถ้าพ้ออีก ถ้าแอนมีโอกาสได้เข้าป่าเห็ดอีก ถ้าพ้ออีก เดี๋ยวแอนจะเอาลองออกมาแล้วก็จะหั่นแบบเส้นบางๆแหมพี่น้อง แล้วก็ลองทอด ลองทอดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด หั่นแบบบาง บางลงเป็นเส้นบางๆแหมพี่น้อง เส้นคล้ายๆเส้นทาโร่จั่งซี้แหมจ้า แล้วก็เอามาทอดเบิ่ง แต่ว่ารอบนี้แอนขอลวกน้ำร้อน จิ้มกับน้ำจิ้มแซ่บๆ มึงพี่น้อง คือสิแซ่บคัก ขาวอ๊วจั๊วะเลยพี่น้อง ตัวนี้จะมีคู่แฝดจ้ะ เก็บบ่ยากจ้ะ บ่มีเลยตัวเนี้ย บ่มีเลยจ้ะ เบิ่งง่ายนำพี่น้อง ขาวจั๊วะเบิ่งทางใน แอนก็จะเอาไปลวก ต้มน้ำร้อนเดือดๆ แอนก็เอาลงไปต้มจัก 7 จัก 8 นาทีจ้ะ พอประมาณจ้ะ ขอแต่ว่าผ่านน้ำร้อนแหน่จักหน่อย แอนก็ชื่นใจแล้วพี่น้อง ที่จริงในหนังสือน่ะ เขาบอกว่ากินดิบได้จ้ะ แต่ก็ยังบ่กล้ากินจั่งซี้นะพี่น้อง ต้มไปก่อนพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ที่แน่ๆมันก็กินได้ล่ะจ้ะ ในหนังสือก็กินได้ ปลอดภัยมากกว่าอีก ต้มเสร็จแล้วแอนก็มาเปิดน้ำเย็นจ้ะ จากก๊อกนี่ล่ะ หมุนมาทางเย็นจัดเลยจ้ะ น็อกเขาไว้จักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ปล่อยให้เขาไว้สะเด็ดน้ำ แอนก็มาจัดใส่จานละจ้า รองด้วยกะหล่ำปีพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้ม นั่นแหละ ลวกออกมาแล้วก็สีก็สิเป็นตาแซ่บคือเก่าพี่น้อง กะ อู้ นึบๆจ้ะ กินแล้วก็นึบๆ ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกตัวหนึ่งจ้ะ ที่เป็นเห็ดกินได้ 100% จ้ะ บ่มีข้อห้ามข้อแม้อิหยัง เนี่ยจ้ะ แอนก็จะเอามาจิ้มจั่งซี้จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า